เฮ้ย ได้มอเตอร์มาใหม่ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลย โอเค เรามาเสียบปลั๊กกันเลย
สงสัยจะไม่ work ไปถามอาจารย์กันดีกว่าพวกเรา อาจารย์ครับพอดีผมไปทดสอบมอเตอร์ตัวนี้มาโดยการเสียบปลั๊กแล้วมอเตอร์ตัวนั้นมันระเบิดไปแล้วครับอาจารย์ครับ
มอเตอร์ที่เราถามผมเข้ามา มันก็คือมอเตอร์สำหรับไฟ DC ถ้าเราเอาไปต่อกับไฟ AC แน่นอน มันอาจจะทำให้ไม่ทำงาน หรืออาจจะระเบิดอย่างที่คุณโดนนะ
คือถ้าผมอยากให้มันหมุนไปด้านนี้ หรือว่าหมุนไปด้านนี้ ผมต้องควบคุมหรือว่าทำยังไงกับมันดีครับอาจารย์ครับ
ถ้าคุณอยากให้มันหมุน คุณก็แค่จ่ายไฟ DC ให้มัน ซึ่งมอเตอร์ที่ผมเห็นน่าจะเป็นไฟ สามถึงห้า โวลต์ เป็นมอเตอร์ขนาดเล็ก ใช้ในการทำงานหุ่นยนต์ขนาดเล็ก หรือพูดง่ายๆก็คือใช้ไฟแค่ สามถึงห้า โวลต์เท่านั้น ถ้าอยากให้มันหมุนซ้าย คุณก็ต้องต่อขั้วมอเตอร์ใส่เข้าไปเพื่อทดสอบดูว่ามันหมุนซ้ายไหม ถ้ามันไม่หมุน คุณก็แค่สลับขั้ว สลับขั้วไฟบวกกับลบ โอเคไหม เดี๋ยวผมทำให้ดู ไหนมาดูซิ อ่ะ ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยเราก็จ่ายไฟให้มันบวกลบนะ ลองดูนะ อ่า นี่หมุนอีกทางนึงนะ ทีนี้เราก็สลับขั้ว สลับขั้วไฟนะ เมื่อกี้เอาแดงมาฝั่งนี้ ทีนี้เราก็เอาดำมาฝั่งนี้แทนนะ ลองต่อดู อ่า เนี่ยก็หมุนกลับด้านกันนะ ประมาณนี้ ถ้าหากเราไม่สามารถที่จะเอามือสลับแบบนี้ได้ ก็จะมีอุปกรณ์ที่ชื่อว่าไดขับมอเตอร์ เอามาขับได้นะ และที่สำคัญมอเตอร์มีหลายประเภท